สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึงหนืดอีกเช่นเคยนะครับและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้า OPPO Reno สี่ แซด ห้าจี นั่นเองนะครับซึ่งเป็นมือถือในราคาระดับกลางตัวแรกของ Oppo นะครับที่ทำออกมาเพื่อรองรับการใช้งานซิม ห้าจี นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับผมไม่ได้มารีวิวเจ้ามือถือ OPPO Reno สี่ แซด ห้าจี ตัวนี้นะครับแต่วันนี้นายตึงหนืดจะมาแนะนำวิธีการสมัครใช้งาน ห้าจี ในเครือข่าย TrueMove และ เอ ไอ เอส นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า OPPO Reno สี่ แซด ตัวนี้นะครับสามารถรองรับเครือข่าย ห้าจี ได้ถึง สอง ซิมเลยครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจเจ้ามือถือ OPPO Reno สี่ แซด ตัวนี้นะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวนายตึงหนืดจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการนะครับนายตึงหนืดขอตอบคำถามหลายๆท่านที่สงสัยกันก่อนนะครับว่าการสมัครใช้ ห้าจี เนี่ยมันทำให้เราต้องเสียเงินเพิ่มหรือเปล่านะครับมันไม่ได้ทำให้เราเสียเงินเพิ่มนะครับถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ห้าจี มันก็เหมือนถนนนะครับถนนใหม่ที่ทำให้รถวิ่งได้เยอะขึ้นวิ่งได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมเอาละครับในตอนนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าซิมหนึ่งของผมซิม TrueMove เนี่ยมันรองรับ ห้าจี แล้วนะครับส่วนซิมสองเนี่ยยังเป็น สี่จี อยู่แต่ผมจะมาแนะนำวิธีการกดรหัสของทั้งสองเครือข่ายเลยนะครับโดยที่เราจะเริ่มจากเครือข่าย TrueMove กันก่อนเลยนะครับโดยรหัสที่เราจะใช้กดสมัครเนี่ยมันง่ายมากๆครับมีรหัสเดียวเท่านั้นเองนะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปที่แอปพลิเคชันในการโทรนะครับปึ๊บจากนั้นให้ใส่รหัสดอกจันห้าห้าห้า ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับปึ๊บ มันก็จะเป็นการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับในกรณีที่คุณผู้ชมสมัครครั้งแรกนะครับมันก็อาจจะขึ้น pop-up มาว่าตอนนี้เราได้ทำการส่งเรื่องสมัคร ห้าจี แล้วนะครับอาจจะรอประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับในการที่ทางเครือข่ายเนี่ยจะรับเรื่องแล้วก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่อย่างเบอร์ของผมที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับมันจะขึ้นว่าหมายเลขนี้ได้เปิดใช้บริการ ห้าจี เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็กดตกลงเลยครับปึ๊บสำหรับ ซิม TrueMove ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยครับผมเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เครือข่าย เอ ไอ เอส นะครับซึ่งซิม เอ ไอ เอส ของผมตอนนี้นะครับมันยังเป็นแค่ สี่จี อยู่นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้กดสมัครไว้ก่อนหน้านี้นะครับเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับเครือข่าย เอ ไอ เอส นะครับ อันดับแรกเราก็จะเข้าไปที่แอปพลิเคชันในการโทรนะครับปึ๊บก่อนอื่นนะครับเรามากดรหัสเพื่อเช็คกันก่อนนะครับว่าซิม เอ ไอ เอส ของเราเนี่ยมันรองรับ ห้าจี แล้วหรือยังนะครับโดยกดรหัสตามนี้เลยนะครับ ดอกจัน เก้า แปด เจ็ด สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับปึ๊บ หลังจากที่เรากดโทรออกแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ บอกเราว่าซิมของเราเนี่ยรองรับทั้ง ห้าจี และ สี่จี แล้วนะครับ เราก็กดตกลงได้เลยปึ๊บ หลังจากที่เราเช็คความพร้อมของซิม เอ ไอ เอส ของเราว่ารองรับ ห้าจี แล้วนะครับ ต่อมาเรามากดสมัคร ห้าจี กันเลยครับผม ให้คุณผู้ชมกดตามนี้ได้เลยนะครับ ดอกจัน เก้า ห้า ห้า จากนั้นนะครับให้เรากดโทรออกครับ ปึ๊บ
ขอบคุณที่สมัครใช้บริการ เอ ไอ เอส ห้าจี กรุณารอรับข้อความ เอส เอ็ม เอส ยืนยันภายในหนึ่งชั่วโมงค่ะ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมตามที่ระบบแจ้งเมื่อสักครู่เลยนะครับว่าเราทำการสมัคร ห้าจี ของ เอ ไอ เอส เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการรอประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับในการรับ เอส เอ็ม เอส ตอบรับการสมัครนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปในช่วงที่ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนมาแล้วนะครับว่าเราได้ทำการสมัคร ห้าจี ของมือถือ เอ ไอ เอส เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าซิม เอ ไอ เอส ของผมเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น ห้าจี หรือเปล่านะครับผม เรียบร้อยครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วนะครับ หลังจากรอมาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ซิม เอ ไอ เอส ของเราก็ได้สมัคร ห้าจี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรีสตาร์ทเครื่องเปิดปิดใหม่หนึ่งครั้งนะครับ ดูว่าระบบ ห้าจี มันเข้าแล้วหรือยังนะครับ เราก็รีสตาร์ทเลยครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ทำการเปิดปิดเครื่องใหม่หนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ซิม เอ ไอ เอส ของผมนะครับ ก็รองรับสัญญาณ ห้าจี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมลองนำไปกดสมัครกดใช้กันดูนะครับ ตามที่ผมทำไปเมื่อข้างต้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้มือถือที่รองรับ ห้าจี ทั้งสองซิม แล้วก็ราคาไม่แพงมาก มาพร้อมกับสเปคเทพๆแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถคลิกดูรายละเอียดของเจ้า Reno สี่ แซด ห้าจี ตัวนี้ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณดูนายตึงหนืดด้วยนะครับนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขในการใช้สัญญาณ ห้าจี ของประเทศไทยเรานั่นเองนะครับผม บ๊ายบาย